สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการทำแกงส้มนะครับแกงส้มสะเดาดินใส่ปลาขยงนี่เลยนะครับเราเตรียมไว้เลยนะครับปลาขยงใส่ถ้วยไว้ และนี่ก็คือน้ำแกงเดือดๆเลยนะเราใส่มะขามเปียกนะครับลงไปแล้วก่อนหน้านี้ อันนี้ก็คือวิธีการอะไรคุณช้อนเหรอ
ตักฟองออก
วิธีการตักฟองนะครับเราต้องตักฟองออกทุกครั้งนะเวลาเราทำแกงส้มนะ
น้ำพริกแกงส้มทั่วไปนะครับใส่มะขามเปียกลงไปด้วยเพิ่มความเปรี้ยวนะสะเดาดินจะมีรสชาติขมนะครับเพื่อนๆนะ
แอ
ใส่มะขามเปียกลงไป
ไงครับเดือดฟุดๆเลย
ใส่ชูรสลงไปแค่นั้นเองเพื่อนๆแล้วก็เติมปลาร้านิดหน่อยนะครับ
อ่า
มา
อันนี้คือ
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ
ใส่ปลาลงไปแล้วนะครับ
ปลาขยงเพื่อนๆนะนี่อ้วนๆเลย
ปลาขยงแต่ไม่ขยง เพราะอะไรเพราะมันน่ากินใช่ไหม
ใช่ ช่วงนี้ใส่ปลาขยงไปไม่ต้องคนนะครับเพื่อนๆนะ
อ่ะปลาขยงเนี่ยอยู่ในน้ำจืดใช่ไหม
น้ำจืดจ้ะ
หาได้จากตามท้องนา
ของบ้านเรานี่เลยจ้ะ
ท้องนาคลองใช่ไหมครับ
อืม
คนที่นี่นิยมกินปลาขยงกันนะเพราะว่ารสชาติเขาค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับ ปลาขยงเนี่ยทำแกงส้มอร่อยมากๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูพระเอกของเราดีกว่านะครับครับสะเดาดินของเราเราเรานะครับภาษาเหนือเขาเรียกว่าผักขี้กวงนั่นเองนะฮะผมเคยไปเก็บผักขี้กวงนะครับตามท้องนามาแล้วที่ทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับไปเก็บผักขี้กวงอันนี้ก็คือผักขี้กวงของเราที่เราจะมาใส่แกงส้มนะครับหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าสะเดาดินคนภาคกลางเรียกว่าสะเดาดินนั่นเองนะครับ งามๆเลยนะเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการปิดฝาเพื่อรอให้ปลาสุกนะครับ ไม่ต้องคนนะเดี๋ยวปลาจะคาวนะครับท่านผู้ชม อ่านี่นะครับกำลังเดือดๆเลยตอนนี้ เห็นไหมครับน่ากินไหมครับท่านผู้ชม เดือดปุดๆเลย ใส่ปลาร้าไปนิดนึง เพื่อเพิ่มความนัวนะครับ โอ้โห น่ากินไหมครับ อ่าพระเอกของเรามาแล้วผักขี้กวงหรือสะเดาดินใส่ลงไปเลยแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับสดๆงามๆเลย
กินได้ทั้งรากนะ บ้านไหนไม่ชอบรากเอารากออกแต่เนี้ยเราล้างสะอาด
นี่นะครับ สะเดาดินหลายคนไม่รู้จักนะผมจะถ่ายให้ดูเลยนะครับ ถ่ายให้ดูกันใกล้ๆเลยจะได้รู้กันว่าเออนี่มันเป็นสะเดาดินหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าผักขี้กวงทางเหนือนั่นเองนะ
ปีละครั้งจะขึ้นเองตามธรรมชาตินะจ๊ะ
ปีละครั้งนะครับเป็นไม้เย็นใช่ไหม
ใช่เป็น
เป็นพืชเย็น
ใช่เป็นวัชพืชนี่แหละ
จริงๆเราเมื่อก่อนเราไม่รู้จักนะไอ้ต้นต้นผักขี้กวงเนี่ยเราเห็นข้างๆนาเรานี่ก็เป็นต้นหญ้าตอนแรก
นี่ แค่นี้เลย
สรรพคุณ สรรพคุณ
ดีมาก
ดีมาก
search ใน Google เลยจ้ะ
อ่า Google นะครับ <laughs> ดูเลยนะครับ Google
นี่
แต่รู้ว่าดีจริงๆสรรพคุณเป็นยานะ
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะสะเดาดินใส่ผัก
เป็นไงครับน่ากินไหมครับ
ผักขี้ก๋วงใส่ปลาปลาแกะนะครับ หรือว่า
ปลาขยง
อืม แล้วก็ปิดไฟเลยจ้าเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
อ่า เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเรามาชิมกัน ชิมกันนะครับ อือหือ ขมอมลอม ขมปะแล่มปะแล่ม นะครับ สุดยอด ตักใส่ชาม เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ น่ากินไหมครับ